สวัสดีนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC โอ๊ดเยา ชาแนล นะครับ แล้วก็ FC โอ๊ดเยา Family นะครับผม วันนี้เราอยู่ไหนครับ
คลินิกค่ะ
ฮะ
คลินิก
ทำคลอดเหรอ ฮะท้องมา3 เดือนท้องมา3 ปีแล้ว
พาเจ้ามา พาเจ้ามาผ่าคลอด คลินิกความงามสิผู้หญิงก็ต้องคู่กับความงามสิ
พาคุณนายเยามาเฮ็ด มาเพิ่มความสวยนะพี่น้อง
อุ้ยแสงอันนี้มาก
พาเจ๊เยามา เพิ่มความสวยอีกแล้วนะครับท่าน
เพิ่มความสวยที่คือเป็นตาดี
ตัวนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ มาทำอะไรวันนี้
ฉีดผิวขาว
มาหมอนัดฉีดผิวขาวไปน้องเดือนละ1 ครั้งนะกี่เดือน
นี่เดี๋ยวพาสาวพรมา
สาวพร
สาวพรจะสวยเลยเด้
ค่ะโอ้ยหัวหยองค่ะ
เป็นยังไงบ้างสาวพรมาทำอะไรวันนี้ นี่ทำอะไร
อ๋อมันเป็นกำลังใจให้โม
ว่าฉีดบ่
ฮะ
ว่าฉีดหรือบ่
โอ้มาเพิ่มความสวยนิดนึง
เออฉีดยังไง
แปลงร่าง
เห็นยัง
วิหนาขึ้นใหญ่แท้
เอาก็ดำ
มันสะท้อนแสงแหม่
เออถ้า
กล้องสดค่ะแต่
เห็นยังเห็นยัง
บ้านหนาขึ้นใหญ่แท้
มาทำอะไรมาฉีดขาวบ่
คนดำก็จะมาเพิ่มสี
อ๋อ
เพิ่มสีดำสิเบลหัวฝรั่งตัว
เพิ่มสีเพิ่มสีดำ
อ๋ออ๋อไอ
มันสิเบลหัวฝรั่งตัว
สาวจริงนี่ฉีดขาวไปน้องสาวย่าอย่างก่อน
เหมือนกันค่ะ
ฉีดขาวเหมือนกันแล้วก็ทำอะไรอีก
อย่างเดียวพอ
ทำพิศพไข่ไหม
โอ้พี่โสประสงค์ มันนอกค่ะ
เห็นพิศพไข่บ่เพื่อน
เขาเรียกปลากระจับพอ
อ๋อปากกระจับปากกระจับ
ป้าสิวไปก็ตุ้มใหญ่เด้อ
อะไรพิศพไข่เนาะ นะครับผม
พี่สุบไข่ดิ
ไม่เอาไว้เลย ไม่ใส่หรอก
อยู่ขอนแก่นครับพี่น้องครับตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ อยู่ในตัวเมืองขอนแก่นเลย
โซเฟอร์ โซเฟอร์ใจดีมาก
ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าพี่น้องครับ แล้วตอนนี
โซเฟอร์ใจดี้เนาะ
เจ๊เพนนู่นเจ๊เพนกำลังทำอยู่นะครับเราถ่ายไม่ได้ครับปิดม่านนะ คิวเธอสุดท้ายเหรอ
บอ
ตอนไหน
ไม่อ้วนมากเลย อ้วนปะ
ตอนไหนคิวเธอ
เดี๋ยวนี่แหละต่อ
ฝากติดตามนะพี่น้องครับเราจะไปไหนกันต่อนะพี่น้องครับฝากติดตามด้วยนะครับผม FC ขอนแก่นนะครับ
ตอนแรกตอนแรก
อะไรนะ
ตอนแรกฉีดยาเข้าไปแล้วบอกกล้ายิ้มหลายหมอว่าช่วงฉีดยาใหม่ๆเนี่ยต้องยิ้มหลายๆเอาละบาดหัวว่าหายก็แก่นสูบซ่ามา
ไปยัง ไหนมาดูหน่อยใกล้หน่อยเจ๊เพน
บ่แม่นแล้วว่าอันยิ้มหลายๆโลด
หน้าผากมันเป็นว่านี่รถ
โอ้เจ๊เพนลงหรอ อ๋อเดี๋ยวไอ้นี่คือฉีดไหมบ่
อืมอืม
นภาเป็นสันฉีดนภาบ่
ฮะ
ฉีดนภาบ่
เอามันโบนี่เป็นอะไร
มันหลาย
หน้าผากมันจะเป็นสีรถ
อ๋อ
ตีนกาหลาย
อ๋อเดี๋ยวก็
นั่นแหละเพิ่นท้วงว่าตีนกาหลายหลายก็เลยได้มาอั่น
เจ้าละทวงมันหลาย
โมเมนต์เดี๋ยวมันก็ลงมันวางเถอะ
แม่น
มันเป็นออกมาตอนฉีดแรกๆเฉยใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็ยุบ
ไหนจะเอาฉีดตรงไหน
ว่ามันก็ลงแต่เขียง
เอาไหนดูดิ ฉีดอะไรตรงนี้ฉีดอะไร
วิตามินซีค่ะ
วิตามินซีอ๋อโอเคโอเคจ้ะ
ใส่น้ำข่อย
วิตามินซีค่ะ
แล้วเธอทำอะไรอีกนะ เธอแค่ยังอีก
สวยนี่ เลย
เพิ่นอยากเฮ็ดอันนั้น
อ๋อมาร์กหน้าไปมาร์กหน้าไป
เพิ่นอยากไปรดอันป่า
เจ๊จริงมาเจ๊จริงมา ฉีดยังอ่ะฉีดยังมานี่มานี่
เก่งจนเหลี่ยมบ่
เอามานี่มานี่ฉีดยังอ่ะ
มันเป็น
ฉีดยังอ่ะ
คงดูไป
ฉีดขาวบ่
เพิ่มสี
อ๋อ
เสียผัวฝรั่ง
เพิ่มสีขาวโอเคโอเค
เจตีก็สิไปเอาผัวฝรั่งล่าสุด
โอเคเป็นนะครับรอรอรอจ้ะรอ
ฝรั่งเขามาคนดำนี้
รอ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 
โอ้น้ำจนละ
ไงคะ ที่ใส่
มาตลาดต้นตาลอีกแล้วจ้า มาให้รางวัลผัวเพราะว่าผัวพามาทำสวยผัวพาไปช้อปปิ้งอยู่ห้างแล้วผัวอยากกิน คนโชเฟอร์อยากกินชิวเหล่าก็เลยสิพาโชเฟอร์มากินชิวเหล่านะคะ
โอเค
ให้รางวัลเจ้าให้รางวัลข่อยๆก็ต้องให้รางวัลเจ้า
โอ้โหดใช่ปะ
ดีไหมล่ะ
ดีนะ อยู่ตลาดต้นตาลเลยพี่น้อง เหมือนเดิมนะครับเหมือนรอบที่แล้วนะครับ <laughs> เหมือนรอบที่แล้วแล้ว มาแล้วจ้าอาหารมาแล้วจ้า มาแล้วครับผมพี่น้องอาหารมาแล้วครับ เลือกสรรได้นะครับ เป็นไงจ๊ะ โอ้คือ
ค่ะค่ะ
โอ้ทำไมกินเยอะเหรอ กินผักเยอะเหรอไม่กินหมูเหรอลดความอ้วนเหรอ
นี่ไงของเขา
เอาเหรอโอเค นะครับพี่น้อง อาหารเต็มโต๊ะเลยนะจ๊ะ อร่อยไหมคะ
ยังไม่ชิมเลยค่ะ เบิ่งเบิ่งของกินหลายแห้งสิกินเบิดบ่นี่ความหิวของคนนะคะ
น้องได้ป่ะ
ความหิวของคน ความหิวของคนที่แบบว่านะ
มาได้มาได้มาเก็บกันนะครับ ผักอะไรอ่ะ
ซุปเปอร์
เป็นไก่ซุปเปอร์
ตีนไก่ค่ะ
อ๋อใหญ่น้อง
สวัสดีค่ะกำลังหาแอปอยู่
แอบยังไงแอบอีกแล้ว
สวยด้วยล่ะ
แอบยังเดี๋ยวเล่น
แอบไปไกล
ให้มากินกันครับ
ใส่ไฟฟ้าได้นี่
อร่อยไหมคะ
สุดยอดครับ สุดยอดพี่น้องมาทุกรอบก็กินทุกรอบนะครับ
บ่กินได้นะแอล แอลคือน้องมากิน
แล้วไม่กิน มาทุกรอบกินทุกรอบ
ดูน้ำจิ้มนะคะรสเด็ดมากค่ะ เอาเลยพี่น้อง
กุ้งแบบแซ่บ
ยัง
กุ้งแซ่บ
ปิ้นกุ้งโอ้
ว้าวแบบน่ากินเลยนะจ๊ะ
แซ่บแซ่บสูตรเจติก
กุ้งกรอบแซ่บครับ
นี่จ้า
เจ้าลวกไข่พวกนี้
เป็นเนื้อหมูก็ได้อีหยังนี่
แบบนี้กินพี่น้อง
เหมือนน้ำจิ้มเขาเจ้าก็เฮ็ดแซ่บแซ่บละ
อร่อยมาก เจติ๊กแบบฟินมาสั่นพี่น้องฟินกุ้งเพิ่นว่า
ว่าไงนะ เบิ่งน้ำจิ้มเบิ่งน้ำจิ้มกับกุ้ง
ก็เป็นน่าแซ่บเนี่ย ไม่ได้กินบ่คือผัวบ่เกียให้
เรื่องแก่
สลัดแซ่บบ่มันบ่ขมบ่ เจติ๊กคือกินแบบแซ่บแท้
แบบ ไม่อ้วนในอะไรดิ
ไม่อ้วนหรอก
ต้องใจยังหมอใจยัง
หืม
หมอใจที่เดียว
ให้แม่หน่อย
แซ่บบลูนะครับ
น้องเที่ยวอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
กินอย่างเดียวกินอย่างเดียวแปลว่าหิวแห้งมันว่ามาหอดใส่บ่ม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  กินเยอะๆช่วยพี่นะ
ไม่ นานๆที่ได้มาขอนแก่นได้เจ้าครั้งแรกได้เจ้ามาขอนแก่นนี่
ดีอยู่บ่ได้มาน้ำโม
<laughs> เกือบมันบ่
อยากไปมาโมบ่
ครั้งแรกมาขอนแก่น
น่ากินมากค่ะทุกคนดูค่ะดูต้นนี้เน้นกุ้งนะคะ
เน้นกุ้งยังบอกกุ้งหวาน
เน้นกุ้งอย่างเดียวจ้า คุณพ่อกำลังแกะกุ้งให้นะคะ
ให้กุ้งให้เมียไปน้อง
ผั
ส่วนข้างนอกเริ่มมีนะคนเริ่มเยอะ
วกำลังแกะกุ้งให้พี่น้อง
ตลาดต้นตาลเริ่มเยอะ
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินตลาดต้นตาลแล้วให้จะกลับบ้านเนาะ มีคนแกะกุ้งให้ด้วยนะคะ
เจ๊งานเลยวะ
พี่น้องมึง
แกง่ายก็ดอก
โอ้ยแบบเป็นนาแซ่บ
เดี๋ยวโทรหาแม่คือจำมันกวางแต่ตอน
โอเคจ้า เป็นไงคะ
เมื่อยเนี่ย
อิ่ม
เมื่อย
น้ำสำราญไหม
เมื่อยเอเลย
เมื่อยแอเลยจ้ะ
อิ่มท้อง
อิ่มน้ำสำราญกันไหม
เทิงอิ่มเทิงเลาะเมื่อย
พากันเลาะอ้อมขอนแก่น
กินแล้วก็ไปเยอะย่างต้นตาลตัวพี่น้องเอ้ยย่างตลาด
จ้า
บัดเมื่อนี่รับมีซีรีส์ดอก
ใครจะคุยข่อยมันไม่ผมโอ๊ตก็จะหลับเหมือนกันเพราะว่าโอ๊ตจะเปิดระบบอ่ะ
บ้าอย่าวางสั่น
บ้าบ่
ไม่ผมจะเปิดระบบ autopilot นะครับ
โซเฟอร์ยังสิ โซเฟอร์ก็สิ
ให้ล้อได้เนาะไปเองว่ะ
autopilot นั้นไปเองผมไม่หลับแล้วแหละ
โซเฟอร์ก็สิมาหลับน้ำมูมัน
เออเปิดอันลองเปิดให้เทเบิ่งเด้อเทยังเคยเห็น
เป็นบ้าแล้ว
autopilot เท่เขาเห็นป่ะเท่
เทยังเคยเห็น
มันขับไปเอง
ระบบ autopilot เขาเห็นป่ะ
อาโอดขึ้นนอน
ดีอยู่บ่ได้มาน้ำมูนั่น
ไอ้เลยแต่ก็มีเนี่ย
มาอีกอยู่ประเทศ
ดีบ่มา
เท่ไหมอีกประเทศ
อันขอนแก่นครั้งแรก
มาอีก โอ
อ๋อ
เอ้าไปใส่แล้วเท่ก็เห็นแต่เสือนะ
้ วันเอา
เสือลายอยู่นี่เดี
วันสิหลับแล้วว่าบ่มาแล้ว
อ๋อ ว่ามันเห็นมันเยอะ
มาตั้งกวางไกลหมอดอกกี้
วันนี้ก็นี่แหละพี่น้องครับตั้งแต่เช้านะตื่นมา6 โมงเช้าพี่น้องครับโอ้ยแหกตากันมา อันใครเนี่ย
เป็นหยังก็ตื่นเช้า
ฮะ
เป็นหยังก็ตื่นเช้า
ตื่นเช้าก็ว่าจะไปมาเช้านะพี่น้องจังได้รอโดนวันเมียว่าเออตื่นแต่เช้า6 โมง
ผู้นี้ที่ละบา
8 โมงรอหมุนนะพี่น้อง
ถ้าสาวพร
สาวพร
โอ้ยสาวพรเวียกหลาย
ตัดสินใจบ่ได้
สาวพรทำธุระอยู่
สาวพรไปกรีดยางพี่น้องพอดีสาวพร
งานหลาย
ไอ้โสดเนาะเราก็เลยไปกรีดยางผู้เดียวผู้ใดอยากจีบก็โทร
อืม
เอาเราสวดติ
มาเด้อ ฮะ
เราสวดติ
โสดโสดเราโสดตลอดแล้ว
เอาโอ๊ตก็บ่ไปตัดซอยเรา
ผู้ใดอยากจีบก็ ทักมาหาอัน
บ่เพิ่นมีผู้รู้ใจแล้ว
เฮ้ยยังวะ
ฝรั่ง
ฝรั่ง
มีบ่าวฝรั่งมาแล้ว
โอ้ย
วิมาดาม
รับสมัครหนึ่ง
มาดามพรจ้า
เรียก
มาดามจ้า
ต้องเรียกภาษาดิ
ฮะ
เรียกภาษา
บ่เรียนมาสั่น yes yes no no โลด
โอ้ย ข่อยเว้าเป็นอยู่เด้
เย็ดอย่างเดียวโลดเขาบอกหยัง
บ่
ข่อยเย็ดอย่างเดียว
ก็เย็ดอย่างเดียว
yes yes
เหยียดโนโอเคอะ
เอาข่อยก็หมดแด้
อ๋อ
แต่จะเล่นแกงอะค่ะแก
อ้าวฝรั่งเนาะ
เอากับฝรั่งมักเนาะฝรั่งมักได้ล่ะ
เมียฝรั่งก็ต้องซ้ำเนาะ
นี่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็นี่นะพี่น้องครับ
เนี่ย
พา คนรักนะครับพาแฟนมา
โอ้ยค่ะคนรักอะเนี่ยขอบคุณโซเฟอร์ใจดีนะคะโซเฟอร์ใจดีพาไปบัสสมอง
อืม
เออจากไปใส่กระบอกนะสิพาไป
มื้อนี้เรารอเบิดมื้ออีหลีเด้อ
เบื่อจะไปพี่น้องสองสาวสามสาวนี่สามารถกันนี่
มานั่งจ้า
ถ้าเรายินเสียงผู้หนึ่ง
ถ้าเจ้าบ่พามาเด้ถ้าเจ้าบ่พามาก็บ่ได้มาดอกข่อยซื้อแซ่ข่อยก็
กระบอกนั่นอะบอนั่นดิ
บ่าวนอนนานแล้วก็นอนนานล่ะโอ้อันยังก็อันนี้ก็ได้
<laughs>
อีบ่ได้หมวกบ่
โอเคโอเคครับผมพี่น้องครับ
ได้หมวก
สำหรับวันนี้ครับผมก็จะลาไปก่อนนะวันนี้ก็จะจบไปแค่นี้ก่อนนะครับคลิปถ่ายมาตั้งแต่เช้าเนาะตั้งแต่นั่นแหละพี่
ผู้บ่าวงาม
จ้า
น้องแต่ไปอยู่ร้านไอ้
ขอบคุณพลขับนะคะพาไปทุกที่ที่อยากไปนะคะ
ซีนนะ ครับผมหน้ามันคงไม่ฉีดนะเพราะหน้าใสอยู่
จ้า
ประมาณ 200 ยูไม่อยู่นะคะหน้าคุณน่ะ
โอเคครับพี่น้องครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
เดินทางกลับบ้านครับ จ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe โอ๊ตเยาว Channel และโอ๊ตเยาว Family แฟนเพจของเราด้วยพี่น้องครับโอเคครับขอบคุณมากเจอกันใหม่คลิปหน้าละคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ